สวัสดีค่ะ กระเป๋าเท่ๆแบบนี้นะคะ เป็นฝีมือของผู้แทนธุรกิจของเราที่ตั้งใจออกแบบให้ไม่ซ้ำกับใคร และสามารถใช้งานได้อย่างคุ้มค่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับผู้ที่ต้องการความต่างอย่างมีสไตล์ค่ะ
พอดีเมื่อก่อนที่บ้านก็ทำกระเป๋าส่งประตูน้ำสำเพ็งอยู่เนี่ยแหละครับแต่ว่าได้เลิกไปผมก็เลยเอาปัญหาตรงนี้มาเป็นหลักคิดในการออกแบบกระเป๋าดีไซน์ออกมาให้แตกต่างจากที่ตลาดมีอยู่ครับ
ด้วยพื้นฐานการผลิตกระเป๋า และเครื่องจักรที่มีอยู่เดิมของธุรกิจครอบครัว บวกกับทักษะและความชำนาญในด้านการออกแบบและการตัดเย็บกระเป๋า จึงทำให้คุณสุพจน์พัฒนาต่อยอดเป็นกระเป๋ารูปแบบใหม่ ที่มีลูกเล่นในการใช้งานได้หลากหลายในใบเดียวค่ะทำไมคุณพจน์ถึงคิดสร้างความแตกต่างให้กระเป๋าของตัวเองด้วยการออกแบบให้ใช้งานได้2แบบคะ
อย่างแรกคือต้องการสร้างความแตกต่างครับแล้วก็อย่างที่สองคืออยากให้ลูกค้ามีความหลากหลายในการใช้งานนะครับถ้าใส่ของน้อยก็ใช้เป็นทรงนี้แต่ถ้าใส่ของเยอะขึ้นแล้วก็ปรับเปลี่ยนรูปทรงให้สามารถรองรับการใช้งานได้มากขึ้นนะครับวัสดุที่เรานำมาใช้ก็จะเป็นผ้ายีนส์กับ PVC ผ้ายีนนี่เราจะเลือกผ้ายีนจากญี่ปุ่น PVC นี่เราจะใช้เป็น PVC ที่ผลิตในโรงงานไทยครับในเรื่องของการดีไซน์เริ่มแรกเราพัฒนามาจากความต้องการของลูกค้าครับกระเป๋ามีปัญหาชำรุดหรืออะไรเนี่ยเรารับประกันตลอดอายุการใช้งานเลยครับ
แล้วสินค้าที่ขายดีไซน์แบบนี้มีวิธีทำตลาดยังไงบ้างคะ
ก็ในช่วงแรกๆเราจะเน้นการออกงานนะครับออกอีเวนท์ที่เป็นงานไอเดียงาน handmade อย่างเงี้ยครับก็จะมี Instagram กับ Facebook อะครับคือตอนนี้เราก็มีแผนที่จะส่งออกเหมือนกันการส่งออกเราต้องพัฒนา Product ขึ้นไปอีกอาจจะต้องมีเปลี่ยนวัสดุบางอย่างอย่างเช่นทางต่างประเทศทางยุโรปอะไรเนี่ยจะไม่ค่อยชอบหนังเทียมครับเขาจะเน้นเป็นหนังแท้ต่อไปจะพัฒนาไปทางนั้นมากกว่าอย่านำคำว่าทำไม่ได้มาเป็นกำแพงปิดกั้นความคิดตัวเองครับ ให้ลองทำดูก่อน และผลลัพธ์ที่ได้มันจะบอกคุณเองว่าคุณทำได้แค่ไหนครับ
การสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ให้มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นด้วยดีไซน์ ตอบโจทย์การใช้งานได้หลากหลาย จะช่วยเพิ่มโอกาสให้ธุรกิจประสบความสำเร็จได้ค่ะ พื้นที่บนโลกธุรกิจยังมีที่ว่างให้กับความคิดดีๆเสมอ เราพร้อมจะเป็นเพื่อนคู่คิดเพื่อเคียงข้างธุรกิจของคุณตลอดไปค่ะ สนใจข้อมูลดีๆแบบนี้คลิกมาได้เลยนะคะ ที่ www.bangkokbank.com/เพื่อนคู่คิด และ www.facebook.com/เพื่อนคู่คิดค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณคุณพลมากๆนะคะ เราสองคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ